ครับ สวัสดีครับ ผมน็อค Channel ครับ มื้อนี้ครับ สืบเนื่องจาก มีคลิปหนึ่งครับ ที่ผมลงไปว่าไอ้ ผมถ่าย ภาพไอ้ท้องฟ้าครับแล้ว ผมบอกว่าอีเกิ้ง อ่า เป็นภาษาอีสาน ซึ่งแปลว่าพระจันทร์ครับ แล้วก็ มีคอมเมนต์เข้ามาเข้ามาเนาะครับเนาะว่า เอ่อ เออได้เรียนได้ศึกษาไอ้ได้ความรู้จาก ไอ้ คำแบบภาษาอีสานแบบนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เลย สิมา จัดให้จัก สามคำไปเลยครับ อ่า ก็สำหรับคำแรกนะครับ ขอเสนอ คำว่า อีนางน้อย <laughs> อีนางน้อย แปลว่าอีหยัง แปลว่า ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ แปลว่าสาวรุ่น กำลังเต็มสาวไปสั่นหน้า มาดามฝรั่งนี่เพิ่นก็ออก สำเนียงว่า อีนางน้อย ประมาณนี้ <laughs> ล้อเล่นครับหยอกหยอกหยอก คำที่สองครับ บักฮุง บักฮุงก็คือ มะละกออ่า หรือว่า ปะปะยาป๊อกป๊อกอ่าเดี๋ยวใส่วิซ่าเสก มาให้เบิ่งด้วยครับ นี่มะละกอ <laughs> เป็นยังไง น้อยงามบ่ครับอ่า อ่า เสกมาแล้วก็ หายไปเอง <laughs> คำที่สามครับ อ่า คำนี้ ต้องรู้จักกันแน่นอน ก็คือ ฝรั่ง <laughs> ภาษาอีสานก็คือ บักสีดา <laughs> เดี๋ยวเสกหน่อยมาให้เบิ่ง โอ้ บักสีดาเน่า อันนี้บัก บักสีดาเน่า <laughs> โอ้เสกไหมเสกไหมเดี๋ยวมา อันนี้ครับ สีดา อืม ฝรั่ง ก็คือบักสีดา <laughs> สำหรับคนอีสานนะครับ มักเอิ้น สามีของ มาดามนะครับที่เป็นฝรั่งมักสิเอิ้นใน มักซิดา แต่ถ้าเป็นแถวภาคกลางเป็นแถวกรุงเทพสิเอิ้น สามีมาดามว่าฝรั่ง แต่ว่าสามีมาดามส่วนมากสิเป็น มาได้แฟนอยู่ภาคอีสานเนาะครับเนาะ เพราะว่าที่เพิ่นมาอยู่นั่นเพิ่นก็เก๋าแล้วเพิ่นก็ พอได้ยินเขาเอิ้นว่าโอ้ฝรั่ง สามีมาดามเพิ่นก็เลยเว้าขึ้นว่าโอ้ไอบ่แม่นฝรั่งไอมักซิดา <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเว้าแถมท้ายน้อยๆเนาะครับเนาะ ครับ ก็ถ้าถูกใจก็ กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ถ้ามักแท้ๆก็กด ซับสไครบ์ ให้เป็นแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเด้อครับ ขอบคุณครับ แชม